สวัสดีค่ะ ลีปานภัทรนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความรักค่ะ เพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่จิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และทุกอย่างก็คือพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าความกลัว ล้วนแล้วแต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรา ดังนั้นแล้ว เวลาที่เรารู้สึกกลัว กังวล หวาดกลัวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเล็กหรือว่าใหญ่ก็ตาม เราจะชอบมโนไปก่อนล่วงหน้า ว่าสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลย รู้สึกหวาดผวา รู้สึกวิตก กังวล รู้สึกไม่เป็นอิสระ และความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ มักจะทำให้เราย่ำอยู่กับที่ ชีวิตไม่เดินไปข้างหน้า แล้วจะเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความรักได้อย่างไร ให้เราอะค่ะ รีบดึงตัวเองกลับมาที่ความรู้สึก ทางด้านบวกให้ไวที่สุด เพราะความรักก็คือพลังงานอย่างหนึ่งที่อยู่ในหัวใจของเรา ความรักเป็นความสุข ความรักคือความอบอุ่นใจ ความรักคือความรู้สึกที่เรารู้สึกปลอดภัยกับตัวเราเอง รวมถึงความเป็นอิสระใจ ให้เรารีบดึงตัวเองกลับมาเลยค่ะ ใช้สติตัดอารมณ์นั้นออกไปให้ไวที่สุด กลับมาที่ตัวเองแล้วพูดกับตัวเองว่า เราสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเราเป็นคนที่โชคดี เราคู่ควรกับเรื่องราวในชีวิตที่ดีๆเท่านั้น ให้เราโฟกัสมาที่ความรู้สึกทางด้านบวก แล้วก็ปรับอารมณ์ของเราอะค่ะ ให้รู้สึกมีความสุข ยิ้มให้กับตัวเอง บอกรักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ถ้าเรามัวไปคิดถึงแต่เรื่องราวที่เรากำลังหวาดกลัวอยู่นั้นนะคะ ไอ้ความคิดหรือความรู้สึกนั้นน่ะ มันจะยิ่งขยายแล้วก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่เรากำลังกังวล เข้ามาสู่ชีวิตของเราออกมาเป็นรูปธรรม แบบที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการ ดังนั้นแล้ววิธีการที่ลีแนะนำนะคะ ก็ให้ทุกคนค่ะ ลองไปฝึกใช้กันสำหรับใครที่ มีสภาวะของความกลัวกังวลใจ หรือกำลังเจอเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตณปัจจุบันนี้นะคะ ให้เราวางใจเลยค่ะ ปล่อยวางจิตใจให้เบาสบาย หายใจเข้าลึกๆช้าๆ อยู่กับตัวเอง อยู่กับความรู้สึกของตัวเองทางด้านบวกให้ได้ ดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในสภาวะใจที่เบิกบานให้เร็วที่สุด ชีวิตของเรา ความทุกข์ของเรา ความเครียดในตัวเรา ก็จะค่อยๆหายไป เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ สวัสดีค่ะ